ไปดูผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดจันทบุรีกันบ้างนะคะ ก็ยืนยันนะคะว่าหมดห่วงได้เลยค่ะ กับปัญหาน้ำขาดแคลน หลังฝนมาเร็วก็เตรียมกักเก็บน้ำกันเต็มความจุอ่างนะคะ พร้อมกับวางระบบการกระจายน้ำอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ นายวิทวัฒน์วันธนียกุลค่ะ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจันทบุรีก็เปิดเผยนะคะ ถึงสถานการณ์การกักเก็บน้ำและการระบายน้ำในช่วงหน้าฝนของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ว่าปีนี้เข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่เดือนเมษายน โดยทางชลประทานได้ระบายน้ำไปก่อนหน้าฝน เพื่อรับน้ำใหม่ ซึ่งขณะนี้อ่างเก็บน้ำในพื้นที่ค่ะ มีปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่ 60% ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ อ่างเก็บน้ำคีรีธาน อ่างเก็บน้ำสันทราย อ่างเก็บน้ำคลองประเกต และจะกักเก็บน้ำในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนสูงให้เต็มความจุอ่างทั้งหมด จึงจะหมดห่วงได้เลยนะคะ ในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคค่ะ ส่วนการระบายน้ำที่คลองภักดีลำไพเพื่อป้องกันน้ำท่วม สามารถรับน้ำได้สูงถึง 300 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ แต่ปัจจุบันรับน้ำอยู่ที่ 100 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น ก็สามารถระบายน้ำได้อีกมากนะคะ จึงไม่มีปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดแน่นอน ส่วนการกระจายน้ำไปยังพื้นที่เกษตร ทางชลประทานจันทบุรีก็ได้มีแผนงาน วางระบบการกระจายน้ำอย่างทั่วถึง โดยมีการเพิ่มการกระจายน้ำไปยังอำเภอท่าใหม่ อำเภอนายอาม และอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธระยะที่ 3 ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี 2565 ค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของอำเภอสอยดาว อำเภอโป่งน้ำร้อน ซึ่งเป็นพื้นที่สูง ทางชลประทานก็เตรียมสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการด้วยค่ะ
สถานการณ์น้ำตอนนี้เข้าหน้าฝนนะครับ อ่างเก็บน้ำของเราทั้ง3ตัวเนี่ยตอนนี้เราเก็บน้ำอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับแล้วก็เราจะพยายาม เก็บน้ำ ให้ได้มากที่สุดในก่อนที่จะสิ้นฤดูแล้งก็คือเต็ม 100% ของความจุของอ่างนะครับ สำหรับช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีปัญหาของเรื่องการระบายน้ำนะครับ ในช่วงก่อนที่ฤดูฝนเนี่ยเราก็มีการพร่องน้ำของอ่างต่างๆของเราพร่องน้ำไปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็เพื่อจะรอรับน้ำจากฤดูน้ำใหม่นะครับ ในตัวของฝั่ง ตะวันตกก็คือคลอง ปากแกดนะครับในคลองวังตะโนดอ่างปากแกดของเราเนี่ยเราก็ได้มีการพร่องน้ำไปแล้วก็ในช่วงนี้เราจะ เริ่มดำเนินการเก็บกักน้ำนะครับ